เห็นเห็นแล้วพี่น้องเห็นตีนแล้วมาเนี่ยเห็นตีนแล้วพี่น้อง ยังล่ะเบงเบงแล้วเบง เห็นตีนแล้วเออดิ้นแล้วดิ้นแล้ว อืมเขาเริ่มดิ้นแล้วข้างในฮะ ไอ้นี่เขาเอื่นอย่างน้อนี่นะ ว่างหันเป็นไอ้กระเพาะกระเพาะเหี่ยวบ่แตก ตัวนี้อาจจะเป็นไอ้ เขาเอื่นอย่างเนาะบ่ฮู้กันอยู่ใน อยู่ในอยู่ในงัวหน่อย ก็บ่รู้เนาะผมก็บ่เคยศึกษา แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเห็นขาแล้วพี่น้อง ลาเบงเลยเบงเบงเลยเบงเบง เออเออ ขาแล้วขาแล้ว ขามาแล้วพี่น้อง รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น รุ่นนักเลยรุ่นนักเลยพี่น้อง เสียวแทนพี่น้องเอ้ย <laughs> ตราบใดที่บ่ทันนี่ บ่ทันออกมานี่ก็ยังบ่ทันอุ่นใจเด้พี่น้องเห็นจังซี่ก็บ่ทันว่า สิยิ้มได้เด้ ยังเครียดอยู่เด้จังซี่ ลาเบงแล้วเบงเบง อีกอึดใจเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว ขาเริ่มออกมาแล้วพี่น้อง น้อยหนึ่ง ขาเริ่มออกแล้วน้อยหนึ่งครับ รุ่นครับรุ่นรุ่นพี่น้อง ใจจริงอะอยากได้ลูกสาวครับพี่น้อง เพราะว่าเสียเห็นน้อยเห็นแนวเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนก็บ่แม่นตกหรอกฝนก็สิตกคุณ แหล่ไหมทั้งคุณ แหล่ปื้อๆมาอยู่ห้องบึ้มๆบึ้มๆอยู่ว่างั้นนี่ ว่างั้นผมก็ไป เอาเข่า เอาเข่าต้อมๆไว้นะพี่น้องย่านฝนตกใส่ โอ้ยทั้งตากเข่าทั้ง งัวสิออกลูกครับพี่น้อง โอ้ยวันนี้ฝนก็สิมา ลุ้นครับลุ้น เบงลาเบงเบง เบงเร็วเบง อืมขาออกมาหลายเติบแล้ว น่าอีกสักครึ่งชั่วโมง ออกง่ายๆเด้อล่ะเด้อ ออก อย่ามีปัญหาอีหยัง อืม เขาก็ออกมาสองตัวแล้วเนาะไม่มีปัญหาเนาะ หายใจแห้ง เบงลาเบงเบงเร็ว เบงเร็วเบง เห็นขาแล้วสองขา ติดตามกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ อืมติดตามกันยาวๆไปครับว่าจดจดออกพุ่นละ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าที่ถ่ายเป็นสั้นๆก็ มันก็สิ พอกระเทินเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบยาวๆไปเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเริ่มเบื่อกันเด้อเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่าเบงเร็ว เบง อืมเบง มันฝนก็สิมาลมวือๆๆๆแล้วโอ้ย ข้าวก็ตากไว้ แต่ว่าเอาหยังปิดไว้แล้วล่ะ แต่ว่ากับฝนเนาะน้ำเนาะพี่น้อง มันก็สิซึมเข้าไปรั่วเข้าไปมันก็จะเปียกคือเก่านั่น บ่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก แต่มื้ออื่นก็ต้องมาตากใหม่อีกรอบถ้าว่ามื้ออื่นบ่ บ่ฝนก็สิเก็บ มื้ออื่นนี่ล่ะข้าว ตอนนี้เราก็มาลุ้นงัวออกลูกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออเห็นขาแล้วพี่น้อง เขาหยุดไปชั่วชั่วคราวครับพี่น้อง เขาอาจสิ เมื่อย อืม อาจจะว่าลูกครั้งนี้อาจสิตกติสิมาเลยก็ได้ เบ่งล่ะเบ่งเบ่งอึบ อึบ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  เบ่งเร็ว เบ่งเบ่ง ผมก็บ่ค่อยมีประสบการณ์ในการ บ่มีประสบการณ์มาได้ล่ะบ่มีประสบการณ์เลยแหละกำลังมาเริ่ม หาประสบการณ์ก็ตอน ก็ตอนควายออกลูกน่ะพี่น้อง ถ้าว่ามันออกง่ายเราก็บ่เราก็บ่ได้มีหยังเนาะ เกิดว่ามันออกยากเราก็บ่รู้เฮ็ดเดะ อืมสิเฮ็ดแนวใดครับ ถ้าว่า โชคดีแน่ควายผมน่ะ ที่ที่ควายผมออกลูกอะ มันคุ้นคนมันคุ้นเจ้าของมัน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 บ่ดื้อนะ แต่ลักษณะงัวนี่เราก็บ่ทันรู้ว่ามันดื้อรึบ่ดื้อ แต่ว่าตัวนี้ก็ ตอนเอาผมเอาฟางลงไปใส่ไปคลุมมันก็ มันก็บ่ดื้อเดะล่ะ อืมก็ย้านเวลามัน เวลามันหวงลูกมามันอาจสิดื้อก็ได้ก็บ่ บ่ทันได้รู้จักมันถ้าว่ามันออกยากนี่ถ้ามันดื้อนี่เราก็สิลำบาก มันบ่คือมันบ่คือไอ้ที่เราอะ อื้อเบ่งล่ะเบ่ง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 อื้อเบ่ง อื้อเบ่งเบ่งเร็วเบ่ง อื้อ อื้อออกมาแล้วสองขา อื้อออกมาแล้วล่ะออกมาแล้วครับพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น เดี๋ยวรอให้รอให้น้ำค่ำเขาแตก เขาเรียกน้ำค่ำบ่เออน้ำค่ำมั้ง อือเออ เบงเบงล่ะเบงอื้อ เบิ่ง อื้อล่ะ เออเบงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อืม เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้วครับพี่น้อง เบงล่ะเบง เบงเร็ว อืมเบงอึดใจอีกอึดใจหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดวะบัดนี้ คือนอนอยู่จั่งซี้เอ้า เฮ็ดเป็นตาตกใจแท้พี่น้อง <laughs> มือใหม่เด้อ เฮ้ยอีหล่า อีหล่า อีหล่า ดาม สู้เขาสู้เขาล่ะสู้เขา เร็วขึ้นมาเบ่งเบ่ง เออบ่เคยเจอจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ ก็ยังนิ่งๆไปจั่งซี้ล่ะ หายใจแรง อ่ะเบ่งเบ่งเออเอาเออใครแน่ลุกขึ้นมาสวงเออเออแตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้ว ไอ้น้ำคำเขาแตกแล้ว เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ไปซอยบ่ ซอยดึงบ่รึจั่งใด หึ เออเออเออออกมาแล้วออกมาแล้ว เออออกมาแล้ว หัวออกมาแล้วพี่น้อง ลาเบงเบงเบง เออ เออเออ เออออกมาแล้วพี่น้อง <laughs> เออ เออ เออเห็นตาเขาลืมตาแล้ว ไปซอยเขานะซอยเขาดึง นะตั้งตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้อง เบงลาเบงเออ เบงแล้วเบง เออเออ เออ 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 อืม ออกแล้วออกแล้ว เออ เออ ลูกสาวพี่น้อง ได้ลูกสาวได้ลูกสาว อืม เออลูกสาว ลูกสาวพี่น้อง ลูกสาวแหละเอ้ยสมใจ <laughs> อืม เป็นจังซี่เนาะ ลูกสาว อืม เออเออ เออ เออ เอ้ยลูกสาว <laughs> สาวอีกตัวนึงละเอ้ยละ <laughs> ขึ้นขึ้น อืมอืม ออกง่ายอยู่จ้ะ เออ เออ ลูกสาวพี่น้อง <laughs> เออออกง่ายออกง่ายอยู่ตัว ตกใจว่าซั่น อืม ลูกสาวลูกสาวพี่น้องให้ลูกสาวครับ ไอ้พ่อเขาอ่ะพี่เอครับ พ่อเขาชื่อว่าพี่เอเนาะ อืมลูกสาวสมใจแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาลูกแล่นลูกแล่น <laughs> เอ้ยชื่อว่าหยังดีวะ ให้ชื่อหยังดีเนาะนี่เนาะ น้องแอบ่ <laughs> น้องพี่เอ พี่เอจูเนียร์ <laughs> บ่ทันมีชื่อเขาอยู่พี่น้อง แต่ว่าแม่เขาก็ บ่เห็นหยัง ให้เจ้าของจับ ได้ดีเออถ้าจั่งซี้ก็ไคเนาะพี่น้อง ถ้าว่าประเภทว่าอุ้ย เข้าใกล้ก็บ่ได้นั่น อันตรายเวลาเขาคลอดเวลาเขามีหยังเป็นมาเป็นหยังจักอย่าง ไอ้สิตกเออ เออสิตก เอ้ย เออเออ นี่แหละอันตรายช่วงจังซี่แหละตะปัดตุปีจังซี่แหละ ลมพัดลมเป ลมไปลมมาอยู่พี่น้อง สีออก สีออกมนๆพี่น้อง อืมสีมนๆเทาๆสีน้ำ น้ำตาลอ่อนๆ อืม แต่ว่า เขาออกมาบ่ค่อยตัวใหญ่ พี่สาวเขาก็ตัวบ่ค่อยใหญ่ได้ออกมาแล้วก็พี่สาวอี อีแม่ขาวนี่ก็ออกมาตัวบ่ใหญ่ แต่ว่ามา มาใหญ่ช่วง ช่วงออกมาแล้วช่วง ก็ดีอย่างหนึ่งที่มันออกมามันบ่ใหญ่ ถ้ามันบ่ใหญ่มันออก <coughs> มันสิออกง่ายเนาะ ให้มันมาใหญ่อยู่ไอ้ไอ้ข้างนอกก็ดี อืม เอ้ยได้ลูกสาวสมใจแล้วพี่น้องเอ้ย มือใหม่เลี้ยงงัวครับพี่น้องประสบความสำเร็จแล้ว ระดับหนึ่งครับ <laughs> ถ้าออกมานี่ก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งอ้าวเขาเขาไปกินนมแล้วพี่น้อง เขาจะไปกินนมแล้ว นมแรกนมแรกให้กินนมแรกให้ได้ เออเอาหลอดท้องแม่แล้วบัดนี้ เฮ้ยลาเย็บเย็บลูกเย็บลูก เดี๋ยวต้องซอยเขา ไปหลอดไตท้องแม่แล้ว สิหานม เขาหิวนมไหม <laughs> อืมหานมกินแล้ว พี่น้อง เอ้ยกินนมเร็วแห้งว่ะ แม่ยังเลียบ่ทันแล้วเลย เออเอ้ยลาที่เหยียบ เออตัวนี้ก็ พ่อๆกับไอ้พี่สาวเขานั่นล่ะออกมาก็น้อยๆคือกันจังซี่แหละมาใหญ่ตอนหลังๆ แต่ว่าแม่นี่ งัวผมแม่นี่แม่ดำนี่ เลี้ยงลูกดีอยู่พี่น้อง เลี้ยงลูกดี ให้ ให้ ลูกงามอยู่ เหมือนไอ้ พี่สาวเขาพี่สาวพี่สาวเขาตัวแรกอะพี่น้อง ใหญ่อาลาดใหญ่ส่ำแม่เนี่ยยาว ใหญ่ยาว ก็จะกินนมแรกแล้ว ฝนฝนก็สิมาห้องบุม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  เอ้ยละแล้วเออเออสิกินนมได้แล้ว สิกินนมได้แล้ว เออเก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย ออกมา บ่ถึงสิบนาทีสิกินนมแรกแล้วพี่น้อง <laughs> ยืนบ่ทันขึ้น ยืนบ่ทันได้สิกินนมแล้ว เออเก่งเว้ย นมมันใหญ่แฮงแล้วมันกินบ่ได้พี่น้อง <laughs> <laughs> นมมันเป็นมันใหญ่แฮงมันกินยังกินบ่ทันได้นะ ปากมันบ่ปากมันนมใหญ่กว่าปาก <laughs> เออ เออคำมีคู่เนี่ยพอเด้อล่ะเด้อ ออกง่ายๆไม่มีปัญหาอิหยัง มันก็หมดหมดแต่กินนม เขาสิกินนมแหลก ให้ได้ ออกแล้ว ออกแล้วครับ นี่ ตัวแม่ <laughs> หมันหมัน เออเก่ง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  เดี๋ยวผมสิ ให้เขากินนมแหลกให้ไหนก่อน เฮ้ยบ่ต้องมายุ่ง หมาหน่อย ตัวกวนตัวป่วน บ่แม่นตัวซอยดอกตัวป่วนนั่น <laughs> นอนทางอื่น ไม่นอนทางอื่นมันละนั่นนั่นโอ้ยเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเสือกแม่ล่ะเกี่ยวเสือกแม่ เอา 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 หาแม่ล่ะหาแม่ ไปหาแม่ไป หาแม่ หาแม่ ตามหยุด ตาม ตาม ให้ลูกกินนม อืม ตาม ไปอยู่ของเขา เออเออ ไป ไปคุณล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยก็บ่ได้ใส่ หาแม่หาแม่ ไปไปหาแม่ กินนมแรก เออมาเลย เออแข็งเลย ออกมาที่นาทีนะ ยืนเลย แล่นหานมเลย ออกมา ออกมาบ่ถึงสิบนาทีพี่น้อง แล่นแล่นสิกินนมแม่แล้วพี่น้องเออแข็งแรงแฮงว่ะ แล่นกินนมแม่เลยกินสิกินนมแรกแม่ เดี๋ยวผมรอให้เขาสักพักหนึ่งก่อน สิซอยให้เขากินนม มันก็อยู่ในช่วงที่กินนมแรกได้เนาะ เป็นชั่วโมงได้ เออแต่ออกมา บ่พอสิบนาทีอ่ะ ตามที่เห็นน่ะพี่น้อง ออกมาสักพักหนึ่งก่อนว่า พอเขา เริ่มยืนได้อะ แล่นหานมเลย แต่ว่าตอนนี้แม่เขาแค่เขาวนวนไปเรื่อย เออเออ ไก่เตะไก่หมาเตะไก่ครับ <laughs> ตกใจหมด อืม เขาเขาได้ฝึกไปในตัวพี่น้องเวลาแม่เขาวนอ่ะ แม่เขาวนเรียกเขาเขาก็ติดตามแม่เขาไปตามนมไปตามนม เขาสิฝึกย่างอ่ะพี่น้องแข็งเร็ว อืม นี่แข้งขาเขาก็สิแข็งเร็วอ่ะ เดี๋ยวให้แม่เขาจัดการให้แล้วก่อน แม่เขาก็บ่ดื้อปานใด บ่แม่นปานใดบ่ดื้อเลยอ่ะพี่น้อง ตอนบ่ทันได้มีตอนบ่ทันได้มีลูก ผมสิจับยากอยู่เดะ เออจับยากกันนี้ อันนี้เขาให้จับเขาบ่เขาบ่ดื้อนะเขาบ่เขาบ่เขาบ่หวงลูกอ่ะ อืม นี่ครับผู้สังเกตการณ์ครับ เดี๋ยวก็ถึกไล่ อีกจักหน่อยก็ถึกไล่ เฮ้ยออกไปละออกไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ยออกมาออกมานี่ออกมานี่เร็วเร็วเฮ้ย บ่ต้องไป ไก่เขาเดี๋ยวเขาดีดเอา สาวสาว ได้ลูกสาว เออได้แล้ววะ <laughs> เขาเซลพี่น้อง เขาว่าได้ค่าดองแล้วตัวนั้นเขาว่า <laughs> เอ้ยเอ้ยเขาจะไปหาควายแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมไปตอนเข้ามาก่อน ใหญ่อยู่พี่น้อง แข้งขาใหญ่ อืมออกมาหน้าตาน่ารักเลย <laughs> ให้เขามาใหญ่ตอนออกแล้วละดีพี่น้อง ถ้าใหญ่ตอนออกแล้วมันสิอันตรายเนาะออกยากออกลำบาก เอ้ยทำไมท้องเขายังป่องๆอยู่มันสิแฝดป่ะพี่น้อง <laughs> มันใช่ลูกน้องแฝดป่ะ <laughs> เออถ้าได้ก็ดีเด้เนาะ ไปเฮ้ยนี่เบิ่ง ไปเลยเฮ้ย ในที่สุดในที่สุดก็กินนมแหลกกินนมแหลกแล้วพี่น้อง ซอยเขากินนมแหลกก็ได้ <laughs> เอาละอ่ะนี่นี่นี่ นี่ละนี่เลย เอาเอาเร็วกินเร็ว เออ กินนมแหลกกินนมแหลกแล้ว <laughs> กินได้แล้วกินได้แล้วสามเต่าพี่น้อง <laughs> ซอยเขา อืม อืมดูแล้วไงเลย กินได้แล้วสามเลยแต่เต่าหนึ่งพี่น้อง เออ เอาละอ่ะกินเอาอึ๊บ <laughs> นี่นี่เร็ว นี่นี่นี่มานี่มานี่ <laughs> เอ้ยเก่งเว้ย ออกมาพอถึงสิบนาทีแลนหานมพี่น้อง มานี่ละขยับมาขยับมาเร็ว นี่นี่นี่มา มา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 นี่ นี่เร็วนี่นี่นี่ เห็นบ่นี่นี่นี่ เออเอา เอาดูดดูด อืม อืมได้กินนมแหลกแล้วพี่น้องเอ้ยสวงแล้ว สวงแล้ว อืมนมไหลลุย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 เลย อืม เอ้ยสวงแล้ววันนี้พี่น้อง เออนึกว่าแต่เขาสิดื้อแม่เขาบ่ดื้อไหม ตอนให้จับตอนเวลานั้นก็ส่งบ่ค่อยให้จับเด้ อืมส่งนี่ก็ให้ให้ความร่วมมือดี ไปเอ้ยตัวก่อกวนนี่ไหม อ่ะพี่น้องเขากินเองได้แล้ว เขาบ่ต้องให้ซอยแล้วว่าหันต้องให้ซอย <laughs> โอ้ยดีใจครับพี่น้อง เขากินนมแหลกเขาก็อยู่รอดปลอดภัยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ป้องกันระวังแต่หมาแค่นั้นล่ะ ระวังแต่เขาจะย่างส้นนั่นส้นนี่ เดี๋ยวตะเบิงตะปอกตะปูพี่น้อง มีบ่ มีก็สิเอาออก คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะจบคลิปแค่นี้แล้วโอ้เบิ่งกันมายาวๆเลย ขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมซอย เป็นกำลังใจให้ เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้องเลย เกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> แต่ก็เขาเก่งแฮงพี่น้อง ออกมาบ่เคย บ่ถึงสิบนาทีอ่ะเขาสิลุกยืนอ่ะ สิลุกยืนปุ๊บแล่นหานมเลย เออ นี่เขาก็ได้กินแล้วซอยเขา แต่เขาก็ยัง ยังหลงๆอยู่ดอกลงยังหลงๆอยู่ บางเทื่อกินแล้วก็หลงเลยว่าอยู่หม้องใดอยู่หม้องใด แต่นมนมมันนมอ่ะนมแม่เขาใหญ่กว่าปากพี่น้อง ก็บ่ถึงว่าใหญ่ดอกคือว่า เขาบ่ทันแข็งแรงเองอ่ะ พอพอพอกินได้ พอหันผมก็ซอยเขาให้กินตั้ง ตั้งสี่เต้าเลยเนาะให้กินนมพยายามกินให้ได้สี่เต้า ตัวแรกพี่สาวเขาเนี่ยเขาออกในทุ่งนาเนาะบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเขาออก จักว่าเขาได้กินก็สิได้กินอยู่ดอกนมแต่ว่า ก็ธรรมชาติเขาเนาะก็สิกินได้บ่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  กินได้บ่ บ่ครบเต้าอะพี่น้องมันอาจจะครบเต้าเราก็บ่บ่รู้จักได้ แต่บัดนี้นี้เราก็ไป เราก็พยายามซอยได้ก็ซอยครับพี่น้องให้เขาได้กินครบเต้าให้ได้ ถ้าเบิ่งแต่เวลาเขาใหญ่เป็นจั่งใด นี่มัดแม่เขาไว้เด้ มัดไว้หน่อยหนึ่ง ให้อย่าเขานี่ได้ อย่าให้เขาได้วนไปกับลูกนะเวลาลูกย่างวนก็วนไปเรื่อยแล้วบ่ได้กินจักเทื่อ วันนี้ก็ พอเขาได้กินแล้วก็สิปล่อย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้โอกาสหน้า ไว้โอกาสหน้าดอกคลิปต่อไปก็สิรุ่นแห่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ